วันนี้ไม่มีอะไรมากฮะ แค่ได้อยากจะบอกว่า ผม บางทีก็ตัดต่อ แต่ว่า ทำไมผมถึงไม่ค่อยอยากตัดต่อ แล้วคุณบอกว่าผม ลงคลิปปุ๊บแป๊บเดียวจบ ไม่ใช่ครับ บางคลิปผมตัดต่อ อย่างที่ตอนที่ผมใส่ intro อย่างเงี้ย ผมก็ตัดต่อนะ บางทีผมก็ใช้แอปไอ Stop Time เนี่ยตัดต่อ ไม่ก็ใช้ KineMaster นะฮะ คุณอย่ามาอ้าง ถ้าคลิปคุณดีจริง คุณอะ ลองมาเทียบการดูกับผมเปล่า ถ้าเกิดการดูของคุณมันมาก ผมยอมชนะคุณ ไม่เอาคลิปเก่า เอาคลิปใหม่นะครับ จบเพียงแค่นี้ จำไว้ อย่ามาด่าคนอื่นว่าไม่เคยตัดต่อทั้งที่ตัวเอง ก็ยังใส่ intro มั่ว ไอ้กาก
Just wait till I glow up!
Oh na na na. Put your hands in the air if you're loving.